สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับแบลงค์กันที่ยังคงมีเหลืออยู่ในสต็อกของร้านเราเช่นเคยนะครับผมเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะแบลงค์กันก็คือเขาไม่ให้นำเข้าแล้วล่ะรอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีจนถึงสิ้นปีเลยหรือเปล่าจะได้ยิงเขาดาวหรือเปล่านะครับปีนี้โอเควันนี้เป็นของค่าย Aksa นะครับผม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นี่นะครับโคคุณปู่ของเราทุกตัวก็วัสดุเหมือนกันหมดเลยนะฮะมี magazine มาให้สองตัวนะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกสีดำนะครับผมโคตัวนี้จะเป็นโค Mark โฟร์ ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับ marking ของเขาเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลย grip ไม้แท้ทุกตัวนะฮะ ถ้าใครชอบซีรีส์เจ็ดสิบก็แนะนำตัวนี้นะครับผมสวยมากลำกล้องห้านิ้วทุกตัวนะฮะโค Mark โฟร์ ซีรีส์เจ็ดสิบสีดำ ถัดมานะครับก็จะเป็นโคร้อยปีนะครับผมหรือว่าม้ากลางนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็น marking แบบคลาสสิกนั่นเองนะครับที่คุ้นเคยกันเนาะตัวนี้ม้ากลางโคคนปูคนที่ชอบแบบแนวสะสมคลาสสิกก็แนะนำตัวนี้นะครับผมลายแบบคลาสสิกมาก ถัดมาแตกต่างขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้จะแปลกกว่าเพื่อนก็คือเป็นลาย Springfield Armory นะครับ grip จะไม่เหมือนคนอื่นเขานะ grip ของเขาจะเป็นแบบ marking Springfield เลยลายข้าวหลามตัดแบบนี้นะฮะอ่า marking ร่องลึกนะครับผมเป็นไม้แท้ฝั่งนี้ก็มีโลโก้ Springfield เช่นกัน ทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับในตัว body นะวัสดุเป็นโลหะหนักกว่าหนักประมาณกิโลกว่านะครับเหมือนกันทุกตัวต่างกันแค่ลวดลายกับตัว grip นะครับ อ่า ถัดมานะครับสีดำอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นตัวโค Mark โฟร์ นะครับซีรีส์แปดสิบนะฮะนี่ซีรีส์แปดสิบนะครับคนที่ชอบลายซีรีส์แปดสิบก็แนะนำตัวนี้นะครับฝั่งนี้ก็โค Automatic Caliber นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับอ่ายังมีอยู่นะครับสำหรับคนที่ต้องการ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง แม็กก็เป็นของค่าย Aksa นะฮะ ถัดมาโค Mark โฟร์ ซีรีส์แปดสิบเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นสีเงินเงานะเทียบกันให้ดูครับผมใครชอบสีเงินเงาก็จะวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะฮะสีดำก็จะดูคลาสสิกนะครับดูเรียบดูดุนะครับ ดูนานๆไม่เบื่อนะครับสีดำแบบนี้ เลือกดูนะครับผมตามที่เราชอบใจเลย ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็จะเป็นโค้ร้อยปีนะครับ marking คลาสสิกสีเงินเงานั่นเองนะฮะเทียบกันให้ดูนะครับระหว่างโค้คลาสสิกตัวสีดำนะครับผมกับตัวสีเงินเงา ลายเหมือนกันทุกอย่างวัสดุเหมือนกันทุกอย่างครับต่างกันแค่สีเท่านั้นเองนะฮะเนี่ยต่างกันแค่สีเท่านั้นชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับแล้วก็สามารถไปดูสินค้าอื่นของเราได้จากเว็บไซต์นะครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้นะฮะก็เข้าไปดูได้เลยนะครับมีรายละเอียดต่างๆอัปเดตแบบ real time นะครับผมถ้าเข้าไม่เป็นก็สามารถ add ไลน์นะครับเพิ่มไลน์เพิ่มเพื่อนกันแล้วก็สอบถามได้ทางไลน์เลยนะฮะ
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ